สบายดี สวัสดีครับ ท่านออโต้
เอาน้ำเนี่ย
กินข้าว น้ำลูก
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเนาะ
สบายดีป้าลุง ออโต้สบายดีไหม โอ้ ส่องเบิ่งอีก
<laughs> สวัสดีไว้ลูก นี่อยากไปขึ้นรถพี่น้องเอ้ย ท้าวขี้ร้ายเดี๋ยวไปขึ้นรถ ได้ขึ้นรถนี่สุดใจ ยื้ออย่างเดียว ยื้อมือ ไปหาย่าเหมียวบ่ ไปหาย่าเหมียวไปบ่ ไปบ่ จะขึ้นรถดีเนาะ เออ อ่ะ เอา ย่านเลย ย่าน เอา ไป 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 เอาลูก อยากได้กุญแจได้บาดนี้ เอาลูก
ใกล้บ่ได้ ย่านเอา ระแวง ย่านย่าเอา มันบ่มีพ่อมันมาหั่นนะ จะแม่นไห้นะ
มันสิเอากุญแจเข้าฮูกุญแจถืกได้ฮะ
แนวมันเพิ่น ปวดแดกเขาเลยดิ
มันหมุนกุญแจได้ใช่ไหม มันสตาร์ทเครื่องบ่ติดซื่
อ มันอัน
เพราะว่าต้องเหยียบคลัตช์ถึงสตาร์ทเครื่องได้รถ อันนี้มันบ่ได้เหยียบคลัตช์ มันสตาร์ทบ่ได้
กะพูดกะพูดได้ผู้นี้แล้ว ผู้หนึ่งความสิดื้อ ตาบ่ได้เบิ่งแดกไปใส่ฮูเซ้ย
ดื้อแท้ อีแม่สิตีมันเบิ่ง
โอ้ ปะโต้ ไป ไปลูก ไป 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 ย่าสิพาเลาะข้างบ้าน ไป
ไป ไปสิ
ไปไหมลูก
ไปเด้อ ไปเด้อ ไป
เดมือด้วย
เอาเสียบออกมือแล้ว เอาแหวนลงลูก
เสียบถืกอยู่
จ้า ตี
ไป ไปสิ
ไป ไปลูก ไป ไป ไป
หาย่าไว้
ไป
แม่อยู่ฝั่งนั้น แม่เจ้าน่ะ
ไป เดี๋ยวสิลอยเอาฝั่งนี้ มันเป็นแนวคนนี่วะ
ไปนำย่าเหมียวไป
ไป
ไปนำย่าเหมียวพู้น
ไปลูก ไป ปัดมือ โอ้ย ปัดมือ โอ้ย
สบายดีตอนแลงวันศุกร์นะพี่น้องเนาะ
ปฏิเสธอีก
มื้อนี้วันเสาร์ มื้ออื่นนี่กะอากาศยังบ่หนาวมื้ออื่น อากาศสิหนาวมื้อวันที่ใดยาเหมียว
บ่ได้เบิ่งในโทรศัพท์
อันนี้เขาเว้าว่า
หนาวซะบ่
ได้ยินว่า 15 เขาว่าสิหนาวแฮงเด้
มื้อนี้วันที่เท่าใดวะ
12 มื้อนี้
2
ทางเบิ่งอยู่ว่ะ
เขาว่าสิหนาวแฮงบ่
เขาว่าสิหนาวแฮง
ไปเบิ่งในโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง
คันนี้ขึ้นรถแล้วสุดใจเพิ่นแหละ อันนี้ เฒ่าขี้ดื้อนี่ ยังกินข้าวอยู่พี่น้องอะ กินข้าวแม่เตียงหย่ำให้เพิ่นกิน
ทั้งกินทั้งหลิ้น
บัดใหญ่มาหย่ำก็บ่กินเลย เอ๊ะเอ๊ะแล้วเนาะ
ขี้เดียขี้ปากแล้วน่ะ
<laughs> แต่น้อยเพิ่นบ่
เบิ่งเจ้าของบัดใหญ่ได้ลูกเด้อ โอ้ย
ใครดอกมีหลักฐานอยู่ในยูทูบนี่
หลักฐานอยู่
เจ้ากินขี้ปากแม่เตียง
แสดงว่า
บ่เฮาบ่เชื่อบ่
อยากได้รถมากกว่า
บ่หรอกบ่
รถหลายกว่า
อ๋อ
อยากได้รถหลายกว่า
เพิ่นแล้วสิเป็นเจ้า
บ่
นบเป็นละได้
เออ เป็นละ
นบเป็นแล้ว หักตามอารมณ์เพิ่น เอาทุจ้าแล้วเพิ่นก็ทุจ้า ทุจ้าที่ลูก ทุจ้า สบายดี สบายดีลูก สบายดี เป็นนบอีแม่
บักหล่าใหญ่มา บักหล่าเอาพาย่าเหมียวย่าเตียงไปเล่นเด้อ พ่อบ่มีเวลา เจ้าบ่มีเวลา
โตปะ
พ่อค้าขายเครื่อง
อันนี้แฮงคัก บ่มีเวลา มีแต่เวลาไปหลิ้นหรอก
พ่อน่ะค้าขายเครื่อง บ่ได้พาไปไสเลย
ย่าบอกว่าโตปะไปสวรรค์ โอ้ย เฮาบ่ว่างวะ เฮาบ่ว่างย่าเอ้ย เฮ็ดหยัง
มื้อนี้มีโปรแกรม
ไปเล่นบ่ เล่นซาวบ่
เฮาพาเล่น
แม่ ย่าเราดึงแม่
เฮาพาผู้สาวไปเลาะอยู่
มื้อนี้มีโปรแกรมมื้อนี้
จำได้
อยากบีบแล้วบัดนี้ มันหนักว่าแฮง แฮงกว่าพ่อ นั่นโตเอ๊ะ รัดเข็มขัดด้วยครับ รัดเข็มขัดนิรภัยด้วย
ไป
อัน
ไปลูกไป
ไป เอานานพาขับรถไป
ไป
มันเตือน
ไป
เฮาละว่า โอ้ย มันเตือนให้หา ให้ใส่เข็มขัดมา ใส่นี่นานเอ้ย ไปก่อนมา มันเตือนบ่แนวนี้นะ เออ มันเตือนแหละ เอ้า คือว่าเพิ่นได้รถก่อนเฮา เฮาบ่ได้จ้าง เฮาบ่ได้ฮอดรถ เพิ่นได้รถ เพิ่นได้ขี่ก่อน ยังบ่จักว่ามันเตือนว่า เฮายัง เฮาบ่ได้เคยมีว่า เฮาได้ขี่แต่นำเขาเจ้า
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เออ
เพิ่นอยากอันนั้น เพิ่นบ่อยากให้โตมาเจาะแจ๊ะ
เพิ่นอยากขับรถส่วนตัวเพิ่น
เพิ่นย้านมาเอาเพิ่น
อย่ามาเอา ไปบ่มีพ่อเพิ่นมาหั้นนะ แล่นนำเป็น
แล่นนำเป็นดองๆ เนาะ บ่ให้ไป สิเมือก็บ่ให้เมือ
เมือบ่ให้เมือ
ไปไสก็บ่ให้ไป ไห้นำอยู่ซั่น
ไปนำ
เออ
ออกมาปุ๊บเป็นคนละคนเลย
ເມື່ອກີ້ມັນຍັງຮ້າຍແມ່ມັນ ດຶງແຂນເສື້ອເຮົາ ຮ້າຍແມ່ ໄຫ້ກະອາກໄປ.
ຮ້າຍແມ່. ເພິ່ນຢາກໄດ້ລົດຫຼາຍກວ່າ. ບໍ່ແມ່ນວ່າຢາກຢູ່ນຳພໍ່ ຢູ່ນຳ ຢາກໄດ້ລົດ.
ພໍ່ໃຫ້ຫຼິ້ນລົດເດ້. ພໍ່ໃຫ້ຫຼິ້ນລົດແຕ່ນ້ອຍ ມັນກໍຕິດເລີຍບັດນີ້.
ແບັງນີ້ນະເປັນຂີ້
ຕ້ອງໂຕຂາຍາວໆໄວໆເດີລູກເດີ.
ອ້າຍແບັງ ມັນວ່າແລ້ວ ມັນຫົວມັນສະໝອງເກັ່ງກວ່າເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາໄປກ່ອນເດີມື້ນີ້ ບັດມື້ໃໝ່ມາ
ເມືອປາ
ຂໍອີກກ່ອນຈັກມື້.
ເມືອປາກັນເດີ.
ຍ່າງມຽວເມືອເລີຍ.
ບາຍບາຍ.
ຍ່າງມຽວຊິເມືອແລ້ວ. ແມ່ກຸນແຈເລື່ອນບໍ່ເຈົ້າ? ນີ້
ບາຍນະແມ່ລູກ.
ບາຍບາຍ.
ບາຍຍ່າກ່ອນ.
ບໍ່ໄດ້ສົນໃຈ ຂ້ອຍມັນຢູ່ນຳລົດ.
ບາຍບາຍລູກເອີຍ ບາຍບາຍ. ໂອ້ຍ ມຶງໜ້າຖຳເວີຍ.
ໂອ້
ໄປລູກໄປ ໄປຫາພໍ່ໄປ ໄປ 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 ໄປລູກໄປ.
ໄປນຳນະຕອນນີ້.
ບໍ່ໄປ.
ວ່າແຕ່ເຫັນລົດ ອຸດສ່າບອກວ່ານິ່ງໆ ລູກ ທຳໃຈນິ່ງໆ ລູກ ໃຈນິ່ງໆ.
ໄປລູກໄປ ໄປ ໄປ. ເອີ ມາອີກແລ້ວຊະ. ເອົາຍາມຽວໄປ.
ມາ
ເອົາກຸນແຈໃຫ້ຍາມຽວ.
ແລກ ແລກ ແລກລົດ.
ແກງຫົວແກງຫາງ.
ເອົາໂທລະສັບນີ້. ໂອ້ ມີແນວເອົາຈັກຢ່າງເລີຍລູກບັດນີ້.
ເອົາແມ່ເຈົ້າເດີ.
ແຮງແລ້ວ ແຮງຂຶ້ນສຽງ.
ເອົາໃຫ້ທວດເລີຍ ໃຫ້ທວດກຸນແຈ.
ມາ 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 ໃຫ້ທວດມາລູກມາ.
ສຽງໝູນ້ອຍ ສຽງໝູນ້ອຍເດີນະ.
ໂອ້ ມາ
ປັບໄອ ມັນແລ່ນບໍ່ພໍ.
ໃຫ້ທວດໄວ້ກຸນແຈໄວ້.
ມາ ໃຫ້ທວດມາ ມາ.
ໃຫ້ທວດກຸນແຈ.
ເພິ່ນບໍ່ຈັກຂອງແພງມັນເນາະ ຂອງ
ມາ ມາ ມາ.
ໃຫ້ທວດໄວ້ກຸນແຈລົດນະ.
ມາ ຂໍແນ່ ຂໍແນ່.
ຄົນນີ້ຢາກຮູ້ຈັກຢາກໄດ້ແຕ່ນ້ອຍ ຮູ້ຈັກຢາກໄດ້ແຕ່ນ້ອຍ.
ມຶງຂີ່ລົດມາແຕ່ໃນທ້ອງມຶງເນາະ ໂຕເນາະ.
ບາຍບາຍເລີຍ ບາຍບາຍເລີຍ ຢ່າພູດມາກ ບາຍບາຍແລ້ວໄປ.
ໂອ້ຍ ໄມ່ຕ້ອງພູດມາກບໍ່.
ແຕ່ລະກຸນແຈຊິແຖບຕາ ແກ້ມຕາໄດ້ນະ.
ບາຍໄວ້
ນີ້ບໍ່ເອົາດອກ.
ບາຍໄວ້
ບາຍ ບາຍທວດຊະ.
ບາຍໄວ້
ບາຍທວດແລ້ວ.
ບາຍໄວ້
ຫ້າມຊິເມືອລະ ບາຍທວດ
ບາຍໄວ້
ບາຍບາຍ
ບາຍ
ບາຍບາຍ.
ບາຍໄວ້.
ຢ່າເອົາແຕ່ກຸນແຈນຳ.
ຄັນວ່າບໍ່ຢາກ
ຂໍໄປ ຂໍກຸນແຈດູ.
ມາໄໝ ອີຫຍັງຊິໄປຂັບລົດນີ້.
ຂໍດູ.
ໃຫ້ແມ່ຂໍແດ່ລູກຫຼ້າ ລູກຫຼ້າແມ່ຂໍແດ່ລູກ. ເອີ
ເອີ ໄວ້
ເອົາ ເຮັດຫາເລາະຊື່
ໆ ລູກບັກໄກ່ເນາະ ອັນນີ້ເນາະ.
ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ ບາຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ບາຍຍ່າ.
ໃຫ້ເປີດຂ້າງເຮືອນ ເປີດໄຟຂ້າງເຮືອນນະ.
ອາບນ້ຳປະ ໄປເຕະບານຫັ້ນນະ. ເອີ ບໍ່ເອົາດອກ ບໍ່ອຸ້ມ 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 ອຸ້ມໝີ່ ອຸ້ມໝີ່ ແຮງໝີ່ ເຕະບານ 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 ເຕະບານ. ໂອ້ຍ ມາ ພາໂຕເຕະບານ ພາໂຕເຕະບານ ອິ້ວ ມາ ບໍ່ໃຊ່ໂຕເຕະບານ ໃຫ້ໂຕເຕະບານກ່ອນເດີ້.
ໂອ້
ໂຕເຕະບານກ່ອນເດ້ ເດ້ ເດ້ ຄັນໄວ້ອາບນ້ຳໃຫ້ປະ.
ເອົາລູກ ເອົາເຕະບານນະ. ເອີ ໄປແລ້ວ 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 ໄປໃສໂນ່ນ.
ຫາອ້າຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເກັ່ງຫຼາຍ ເກັ່ງແທ້ ມີແຂ້ງໃຫຍ່ໆ ມີແຂ້ງໃຫຍ່ໆ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ອະໄລ
ອ້າວ ເຕະ ເອີຍ ໂອ້
ອາກຸຍ ອາກຸຍ ເປັນຕາຊັງ ເປັນຕາຊັງ.
ເຕະ ເຕະ ເຕະ.
ເກັ່ງຫຼາຍ ເກັ່ງແທ້ ເກັ່ງແທ້.
ເ
ໂອ້ຍ ເກັ່ງຫຼາຍ ເກັ່ງຫຼາຍ ບັກຫຼ້າເກັ່ງຫຼາຍ. ໃຫ້ນ້ອງເຕະ ນ້ອງເຕະແຮງ ເຕະຊະນະອ້າຍແລ້ວນະ.
ເຕະໄວໆ ເອົ້າ ອັດຝາອີກ.
ເຕະໃສ່ອ້າຍແລ້ວ ອ້າຍເວົ້າໃສ່ເນາະ. ນີ້ ຄ່ອຍບໍ່ ນີ້ ນີ້ ຄ່ອຍບໍ່ ນ້ອງເຕະເປັນນະ ເນາະ ໃຫ້ມານ້ອງເຕະເປັນ.
ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢູ່ດີມີແຮງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ກາບຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ຍັງໃຫ້ກຳລັງໃຈໄກ່. ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມໂຊກດີ ມັ່ງມີ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຈະເລີນກ້າວໜ້າເດີ ໃນໜ້າທີ່ການງານທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນ. ແລ້ວກໍຂອບໃຈເອື້ອຍອ້າຍເນາະ ຜູ້ຢູ່ເບື້ອງຫຼັງ ແລ້ວກໍຂອບໃຈພໍ່ແມ່ທີ່ສະໜັບສະໜູນໄກ່ເນາະ. ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ສູ່ທຸກຄົນເດີ.